สวัสดีครับครูรสสอนขับรถครับมาเจอกันเช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับเราจะสอนทักษะการเลี้ยวนะครับ ในขณะที่เราไปเจอเขตชุมชน เขตเมืองนะครับ แล้วเราจะเลี้ยวไม่ให้มันเบียดเลี้ยวยังไงนะครับ ซึ่งกำลังจะเลี้ยวขวา แต่มีรถจอดอยู่อีกเลนนึงทำยังไงไม่ให้เบียดนะครับ แล้วเราจะไปดูกันนะครับไป ซึ่งลักษณะก็คือถนนอาจจะดูแคบนิดนึงนะ ถ้าเป็นเขตในเมืองหรือชุมชนนะครับ เราจะทำยังไงให้เราเลี้ยวไปได้นะครับทำให้มันไม่เบียดไม่ชนนะครับ ซึ่งวันนี้นะ เราจะเอารถ มาจอดให้ดูเลยว่า ถ้าเป็นเส้นทางแบบนี้หรือมีรถจอดอยู่แบบนี้ เราจะทำยังไงให้มันไปได้นะครับ เห็นไหมครับ ซึ่งเราจะเอารถมาจอดไว้เลยนะครับ แล้วเราจะเห็นนะครับวิธีการเลี้ยวและก็รูปแบบในการเลี้ยวว่าทำยังไงมันถึงจะปลอดภัยนะครับ เดี๋ยวจะทำให้ดูนะครับมาดูด้วยกัน โอเคไปนะครับ โอเคนะครับ เราก็ทำการ ขับปกติไปเลยเรื่อยๆเลยนะ ให้ หูกระจกเรานะครับ ชี้ข้างรถที่จอดอยู่นะครับ หรือถ้ากลัวเบียดจริงๆนะ ให้ห่างรถ ที่จอดอยู่ประมาณ2คืบก็ได้นะครับ แบบนี้นะครับ หรือให้หูกระจกอยู่แนวเดียวกันกับเส้นเหลืองหรือตรงกลางถนนแบบนี้ นะครับ หลังจากนั้นเราก็หมุนพวงมาลัยให้สุดได้เลยนะครับ หมุนสุดเลยนะ เนี่ยหมุนให้สุดได้เลยนะครับ จนกว่าจะหมุนไม่ได้เลยนะครับ ก็คือพวงมาลัยมี2รอบเนาะ หมุนสุดเราก็เดินหน้าต่อไปนะครับ ไปเรื่อยๆเลยทีนี้มองข้างหน้าไว้นะครับ เกือบจะตรงก็คือ2นะครับ แล้วก็ไปต่อ เห็นไหมครับว่าลักษณะของการขับแบบนี้มันจะไม่เบียดเห็นไหม ห่างนะครับ ไม่ชนด้วยนะครับ ซึ่งมันไม่ได้ทับเส้นเหลืองแน่นอน ซึ่งมันจะทำให้เราปลอดภัยในขณะที่ขับนะครับ เพราะฉะนั้นใครที่กลัวฝึกใหม่ขับใหม่แล้วกลัวว่าจะเบียดรถที่จอดอยู่นะครับ เราก็เอาวิธีนี้ไปใช้นะครับ แล้วเราจะปลอดภัยมากขึ้นนะครับโอเคนะ ใครที่ ยังงงยังกลัวก็ลองเอาเทคนิคไปฝึกดูนะครับ เหมาะสำหรับมือใหม่นะครับ ที่ยังกลัวในขณะที่เข้าเมืองหรือเขตเมืองแล้ว ติดไฟแดงเลี้ยวขวายังไงไม่ให้เบียดนะครับ ฝากติดตามครูรสด้วยนะครับ สวัสดีครับ